สวัสดีหนีฮาวค่ะ สวัสดีหนีฮาวเด็กๆทุกคนเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะเหล่าชื่อนะคะจะมาสอนเด็กๆเรื่อง เย่เย่ไหนไหน เย่เย่ไหนไหน เด็กๆคะเด็กๆคิดว่าเย่เย่และไหนไหนคือใครเอ่ยอ่ะเราซื้อใบให้นะคะเป็น บุคคลในครอบครัวของเรานั่นเองอ่า เย่เย่คือใครเอ่ย สุดยอดเลยนะคะอ่ะเย่เย่คือคุณปู่นั่นเองนะคะและไหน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 คือใครใบให้ต้องคู่กับคุณปู่ลูก คุณย่านั่นเองนะคะอ่ะโอเคค่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่อนะลูกเย่เย่คุณปู่ สุดยอดเลยเย่เย่คุณปู่ ไหนไหนคุณย่า ไหนไหนคุณย่าสุดยอดเลยอ่ะทีนี้เราไปดูบทเรียนกันเลย อ่ามาแล้วนะคะโอ้โห คุณปู่กับคุณย่าออกมาต้อนรับเราเนี่ยยิ้มสดใสมากๆเลยนะคะอ่ะเด็กๆคำแรกลูกนะคะดูฝั่งขวานะคะอ่ะเราซื้อจะเอา เลเซอร์นะคะมาชี้อ่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราซื้อลูกเย่เย่ สุดยอดเลย เย่เย่ แปลว่าคุณ ปู่นั่นเองนะคะอ่ะคุณปู่เนี่ยมีหนวดด้วยแสดงว่าแก่มากๆแล้วแน่เลยนะคะอ่ะต่อมาคำนี้ลูกไหนไหน ไหนไหน ไหนไหนแปลว่าคุณย่านั่นเองนะคะอ่ะคุณปู่กับคุณย่าเนี่ยคู่กันเลยนะคะกำลังโบกมือทักทายเด็กๆอยู่นั่นเองนะคะอ่ะโอเคเราไปดูซิว่าไหนเราก่อนไปเราชื่อถามหน่อยซิว่าคุณปู่ภาษาจีนคือเหยียอะไรลูก เหยียเย่สุดยอดเลยนะคะแล้วคุณย่าภาษาจีนคือนาย นายนายคุณปู่ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า แล้วเหยียเย่แปลว่าคุณ สุดยอดเลยนะคะอ่ะ แล้วคุณย่าภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า อ่าเก่งมากๆค่ะแล้วนายนายแปลว่าคุณ สุดยอดเลยนะคะอ่ะโอเคไปต่อแล้วค่ะไปต่ออ่ะทีนี้นะคะเราชื่อจะสอนนะคะว่าคุณปู่คือใครแล้วคุณย่าคือใครนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆดูซิเด็กๆอ่านออกเสียงตามเราชื่อนะลูกเราจะมารู้กันว่าคุณปู่กับคุณย่าเนี่ยคือใครกันแน่นะคะอ่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามลูก เย่เย่ 是爸爸的爸爸อีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะ เย่เย่是爸爸的爸爸อ่านะคะเขาบอกว่าอะไรคุณปู่นะคะคือคุณพ่อของคุณพ่ออีกทีหนึ่งนะคะคุณปู่เนี่ยเป็นคุณพ่อของคุณพ่อนั่นเองอ่ะเด็กๆอ่านให้เราชื่อฟังอีกรอบหนึ่งลูก เย่เย่是爸爸的爸爸แปลว่า คุณปู่เป็นคุณพ่อของคุณพ่อนั่นเองสุดยอดเลยนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าคุณปู่เนี่ยก็คือพ่อของคุณพ่อนั่นเอง ทีนี้มาดูสิว่าไหนนายคือใครอ่ะเด็กๆอ่านตามเราชื่อลูก ไหนนาย是爸爸的妈妈อีกรอบหนึ่งนะคะลูก ไหนนาย是爸爸的妈妈โอเคค่ะอ่ะโอเคเก่งมากๆเลยนะคะ ประโยคนี้นะคะ ลูกแปลว่าคุณย่านะคะ ไหนนายแปลว่าคุณย่า คือคุณแม่ของคุณพ่อนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามเราชื่ออีกรอบหนึ่งลูกไหนนาย是爸爸的妈妈奶奶是爸爸的妈妈ก็คือคุณย่าเป็นคุณแม่ของคุณพ่อนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราชื่อจะสอนประโยคบอกรักคุณย่ากันนะคะอ่ะคุณปู่และคุณย่ากันอ่ะเด็กๆจำนะลูกแล้วอ่านตามเราชื่อนะคะ我们爱爷爷奶奶สุดยอดเลยอ่ะ我们爱爷爷奶奶แปลว่าพวกเราเนี่ยรักคุณปู่และคุณย่ามากๆเลยนะคะ ประโยคนี้เราซื้อเชื่อว่าเราซื้ออยากให้เด็กๆจำไว้นะคะ คือประโยคที่บอกว่าอ้ายเย่เย่ไหนนายนะคะ เด็กๆสามารถใส่ชื่อตัวเองลงไปบอกรักคุณปู่คุณย่าได้นะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นใครดีอ่ะอย่างเช่นเราซื้อขอใส่ชื่อครูอ้อมลงไปแล้วกันนะคะ เราซื้ออาจจะใส่เป็นครูอ้อมอ้ายเย่เย่ไหนนายครูอ้อมอ้ายเย่เย่ไหนนายก็คือครูอ้อมเนี่ยรักคุณปู่และคุณย่านะคะ เด็กๆก็สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างเช่นหนูชื่อน้องอ่าน้องน้องอะไรดีเราซื้อขอหนึ่งก่อนอ่าน้องนโมนะคะนโมอาจจะเปลี่ยนเป็นนโมอ้ายเย่เย่ไหนนายเป็นต้นนะคะ โอเคค่ะยังไงนะคะ วันนี้เราชื่อสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเย่เย่ไหนนายก็คือคุณปู่และคุณย่านะคะ แล้วก็สอนการบอกรักคุณปู่คุณย่าไปแล้วยังไงนะคะ เราชื่ออยากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปบอกรักคุณปู่คุณย่านะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้ซ้ำบ่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนตัวเอง ยังไงนะคะสำหรับวันนี้เราชื่อเขาบอกว่าใจเจียนค่ะใจเจียนเด็กๆทุกคนเลย บ๊ายบาย